สองดอกแรกแหกหมานจ้ะพี่น้อง อุ้ยแม่น
ขาพาอยู่
ขา นางเอกเฮา พ่อแกงได้จ้ะพี่น้องพ่อแกงเลยขาลายเหลือดจุ่มนี่ปาด อ้าวพี่น้องสนิทไหมจ้ะ นี่จ้ะพี่น้องเสื้อไผ่แม่ป้ามี่นี่
นะครับ
เอ้ย
ผมนี้ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พอกับอีสานบ้านฉันจ้ะพอกันในวันที่18สิงหาคม2568จ้าวันนี้พาพี่น้องเขาเลาะป่าจ้า
ครับผมกับปลาบ้านน้องเมฆครับพี่น้องตำบลห้วยขามอำเภอบุญทริกจังหวัดอุบลครับ
ช่วงนี้ก็สิฝนตกดูแน่นอนไอ้เนาะ
ครับผม
ไปดูน้ำกันจ้าพี่น้องสิมีเห็ดอีหยังให้เก็บแน่จ้าไปกันเลยจ้า
ไปครับ
สองดอกแรกแหกหมานจ้ะพี่น้องก่อแดงแกงหวาน โอ้ยงามๆเลยจ้ะ
อีกดอกบ่
แม่นจ้ะ
มาผมไหมครับ
หมุนไปน้ำกันจ้ะ สิมานบ่ บ่ได้มาหึงหน่อยเนาะ
ครับผม นำเบิ่งเห็ดกอก่อนเนาะครับ พอแล้วบ่
พอแล้วพอแล้ว จุ่มนึง มองเก่าเลยอะ
ดอกดีก็เป็นเห็ดกอนี่แหละครับพี่น้อง
มองเพิ่น
มีหลุ่นกับเห็ดปวกเนาะ
แม่นจ้ะ แม่น
ยามนี้ครับ เห็ดปวกปลาย่างบ่ทันพอครับพี่น้อง หลุ่นนำกันเรื่อยๆครับสิพอเห็ดหยังแหน่มัน
ดอกสองจ้ะพี่น้องพ่น อยู่หลีคัก
นำกันห่มนี่ครับ นี่ดิแม่ป้ามี มันจะแดงเว็บๆงามบ่
อุ้ยแม่น
ขาพาอยู่
ดีดีแฮงเนาะ
ครับผม พี่ดอกนึง
ห่วยคือตาดีแท้อะ
โอ้โหแล้วล่ะมา ถือสวงเพิ่น
โหมาดอกสองดอกก็สิโอเคอยู่ได้นี่
มีอีกบ่
เบิ่งทางนี้ก่อน แล้วก็แปลนแห้งเด้
มันก็สิออกโคกๆละ
บ่มีอะ กำลังมุด
แม่ป้ามีว่าพออยู่พี่อีกครับ
เอาอยู่ที่ดอกนึงพุ่มนี่
ใช่ละ ใช่ละ
ใส่คำจ้ะ
ออกเรื่อยๆก็เฮ็ดกอนี่นะครับพี่น้อง
แม่นจ้ะ
บ่ปลาบ่เถือเนาะ
แม่น แต่ว่ามื้อใดสิออกหน่อยออกหลาย
ช่วงนี้ก็รุ่นเฮ็ดปวกแล้วครับ มันออกเป็นหมู่แน่เนาะ
อ้ายนั่นก็แดง
แม่นบ่ อ้าว ก็พอแล้วครับ เห็ดปวกเพิ่นสิออกเป็นหมู่ครับเป็นตะเบิ่งนี่
ปกติก็ได้เก็บแล้วอายปีกาย สวงเวลานี้
กับยามเพิ่นตอนนี้ก็ มันหน่อยเนาะมันนกมันหน่อยครับ จักหน่อยก็รุ่นปลาลีปลาตอนเนี่ยครับพี่น้องบ่ทันได้เฮ็ดอยู่เนาะปีนี้เนาะ
ได้เตรียมการอยู่
ฟังเสียงธรรมศาสตร์ไปนำกันครับ นกนี่เพิ่นสิอยู่เป็นหมู่เนาะนกอันนี้เนาะ
แม่นจ้ะ
ให้พี่น้องฟังเสียงซื่อๆดอกครับ <laughs> แต่ว่าก็มีห่มหนึ่งครับทางหน้าโพนน้อยๆ และคันออกก็ออกโพนนั่นล่ะ
บ่มีแอะ
ห้องซื่อๆเนาะ
ของซื่อๆ อ้าวผมนี่พอได้จ้ะพี่น้องปาดขาเพิ่น บานใหม่ๆ สอง
สองบ่
แม่นจ้ะ
ใส่ละ
นี่ดีดอก
โอ้โห ลาแห้งครับ เกือบบ่เห็น
อีก ขา เจอแล้วอ้ายเจอแล้ว แบบใหญ่
มันจังสิเห็นไว้ครับเนี่ย
แม่นจ้ะ
หักแล้วเนาะ
แม่นไม้ทับคือ
มีอีกบ่ มีก็สิออกอ้อมต้นเพิ่นนี่นะครับโอ้นี่ พี่ ดอกเดียวกันอยู่บ่
เดียวกัน สองคนได้นี่ ไหนล่ะ
เอามาเลย
ผมนี่ได้สามจ้ะ
ได้แล้วแม่ป้า
ได้แกงเลยได้อ้าย
ก็ล้วนๆเนาะ
แม่นจ้ะ ชนิดไม่อ้ายบัดนี้ ขาลายเลือดจ้า อีกดอกนึง
อากาศมื้อนี้ก็มืดครึ้มเด้อพี่น้อง
บ้านพี่น้องฝนตกบ่บ้านแม่ปามีฝนตกจ้ะ
ตกทุกมื้อเลยเนาะ
แม่นจ้ะ
ก็สิหาเห็นยากแน่ครับสีเพิ่นบ่แดง เห็ด
บ่แดงเนาะ
ครับผม เห็ดเผิ้งขาลายบ่คือเห็ดกอครับผม
นี่สีชมพู
สีชมพูสองเนาะ
สองจ้ะ
อุ้ย
นางเอกเฮา กำลังงามๆเลยจ้า แกงแซ่บเด้อจ้ะพี่น้องนี่
อีกบ่
อ้าวพี่น้องชนิดใหม่จ้ะ เพิ่งข้ามจ้ะ พี่จ้าดอกนึง
ขาดีเนาะ
แม่นจ้ะ เอาลุ้นกันเบิ่งจ้ะพี่น้อง
เป็นบางหลุมเนี่ยครับพี่น้องขาเพิ่น
นั่น เอื้อยกับน้อง
เห็ดกอบ่
แม่นจ้ะ
จัดเลย
น้องสาวหลาอีหลี พี่เอื้อยบ้านนี้ เอื้อยใหญ่หมู่เอื้อยกกเอื้อยเข้า บานใหม่ๆบานวางฝนตก
โอ้บ่เห็นแล้วเนาะ <laughs> ถืองามใหม่บังไว้ครับ มาพอแล้ว นี่
ผมมาดอกสองดอกตื่มกันเนาะ
ครับผม นี่อีกดอกหนึงนะครับ เห็นมั้ย
กำลังมุดโอ้ยมีขามีแข้งอยู่
ดอกหนึ่งครับเนี่ย ให้ป้าหมีไปอีกคมหนึ่งครับ ดูนี่อีกดอกหนึ่งครับคมเดียวกันครับพี่น้อง ครับ
ผมนี่ แม่ปามีมีเสื้อผ้าอยู่ด้วยจ้ะพี่น้อง ยางไปคนละโฮมแต่ไปพอสนิทไหมจ้ะพี่น้อง
เจียงเลยพี่น้องเขาก็เอือเอือเนาะนี่เนาะ
นี่จ้ะ เป็นเรื่องปกติ นี่จ้ะพี่น้องเสื้อไผ่แม่ป้ามี่ สนิทไหม
บางหันยังดีเนาะ
แม่นจ้ะ
แล้วแต่อันนี้เพิ่นครับ
มันนี่อ้ายพี่ นี่
นะครับ
เอาเลยเนาะ
จัดเลย
นั่น
ตัวเพิ่นสมบูรณ์เนาะ
แม่นจ้ะ แม่ป้ามี่ก็ไปแต่งออกจนงามพุ่นละจ้ะพี่น้อง อีกดอกนึง เอาโฮมนี่สิคือ ถ้าคุณอีก ผึ้งคามจ้า
นี่ดิ
เฮ้ย
โอ้ เอาบ่ได้เก็บลายมือครับจัดเลยเอา
เฮ้ย
ปลาไว้บ่ได้เลยครับแกงเลยแกงได้
เห็นจ้ะ
เดี๋ยวสิบ่พอแกง
โอ้ย
ได้แต่ดอกเนาะ
ตัวนี้เอาไว้ก่อน เอาดอกนี้ เป็นบางดอกบางดอกกระตันนะ คำละดอก น่าตัน เฮ้ย
ผมนี้ครับ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วพี่น้องมาแล้วสาวยุ้ยมาแล้ว โอ้ยไปได้เขาปลาลายมือ
มาพอสนิทไหมเนาะ
แม่จ้ะ สุดของเขา
ตัวนี้ถือเป็นกินเบิ่ง ได้แล้วเนาะตัวนี้
ดูดิ ไม่ด้วยจ้ะพี่น้องไม่แต่ว่าสิน้าบอ
ต้องมีโฮมนาแล้ว
เนาะ
พี่ ดอกนึง
ใจ
นี่ดิ
โอ้ยบัดได้ดอกกะสิถอยหลังลบ
มีอีกบ่ อันดิ
นี่อีกใหญ่เฮ้ย
อันดิ เห็นบ่
เฮ้ย พี่บ่ ถอยหลังทำของ
นี่ครับ
คุณอีกได้ อุ้ยนี่ โอ้ยกะสิเล้าออกเหลือซ้ำนี่เนาะไอ้เนาะ
ครับผม เอาจนเป็นเศร้าโกรธนะครับ
พี่ไอ้ดอกนึง
นี่คือใบใหม่ขนาดนี้ครับ
แม่นจ้ะ ผึ้งคราม ผึ้งขาเน่าจะยามนี่ยามหนาวจังขาดีกับยามเกิดแหลกๆเนาะ
ครับผมเกิดแรกๆนั้นบ่เน่าเลยครับตันเบิดเนาะ
แม่นจ้ะ เอ้ย พ่อแกงได้จ้ะพี่น้องพ่อแกงเลยขาลายเลือดจุ่มนี่ปาด เฮ้ยอีหยังบานนี่เฮ็ดเนาะ
เกิดเป็นเหงาเลยครับ
<laughs> แม่นจ้ะ เอ้ย สุดยอดแห่งใจพี่น้อง
เกิดจังสีได้ไว้ครับ
แม่นจ้ะ อีกดอกจ้ะพี่น้อง
เกือบว่าบ่แม่นเนาะขาวแห้งครับเพิ่นนี่
จ้ะโอ้ตุกปุกอยู่จ้ะ อ้าวถัดกันมาจ้ะพี่น้อง ผึ่งข้ามจ้ะ เอาหมูเพิ่นจ้ะ สู่เก่าค้างเข้าเลยอะ ดอกนี้คือสีแดงแต่ดอกนะปวกแท้ กอแดงจ้ะพี่น้อง พี่อีกแล้ว คือมันนี้คือสิมันอยู่ <laughs> พี่อีก
มีอีกบ่
นี่อยู่จ้ะ พี่มาก่อนนี้ก่อนแน่นอน
ครับผม
มึงนี่พี่น้อง
แบกใหม่เลยครับ
แบกใหม่ไว้เลยเฮ็ด แดงหอดขา สีดำจ้ะบานนี่ สีดำสีแดงสีชมพูได้เนาะมันนี้เนาะ
ครับผม
ยังสีขาว ผลข้ามจ้ะ จุ่มนึงจ้ะ เอ้ย ก่อแดงจ้ะ เนี่ยมาทางนั้นงามเนาะ
<laughs> เนี่ยมาทางนั้นงามครับ มาทางนี้ถือแบง
เอ้ยแดงจึ้งเครื่องจ้ะ ดอกหนึ่งจ้ะ ขาลายจ้ะ คำหนึ่งพอดี ผงข้ามจ้ะ
พี่น้องเฮ็ดมันปูหน่อยครับ
แม่นจ้ะนี่ก็มันปูคือกันจ้ะอีกชนิดหนึ่งเนาะ
คันดูเก็บก็แกงได้กันเนาะ
จ้ะ
แม่ป้ามีบ่นาปานใดครับหากเห็นเรื่อยๆอยู่เนาะ
จ้ะ
เห็นไหมครับ โอ้ โอ้ครับ
สอง
เห็ดมันปูครับพี่น้อง
เป็นโพดเลยเนาะ
ครับผม เอาได้แกงเลยเนาะ
แม่นจ้ะ
ปล่อยไว้ครับ ยาวอยู่เด้ครับ
คันเป็นดอกไงคือสีเหลืองคือทั้งผู้เนาะ
ครับผม
ให้เป็นตาจ้ะ
ยังแกงได้อยู่ดอกเนาะ
แม่นจ้ะยังแข็งอยู่ป้าดปวกตาบตรงนี้ โอ้ย
เอาได้หลายคำอยู่ครับ
แม่นจ้ะ
แม่เพิ่นสิเหียนไปแหน่จังหน่อย
ถือแทะจ้ะ หาเสียมแล้วจ้ะพี่น้องหาเสียมแล้ว
ลองเบิ่งครับ
นี่จ้ะเห็นเครือมันจ้ะ นี่เครือเพิ่น ใบเพิ่นสิอยู่เทิงต้นเพิ่นจ้ะ พอปามีเป็นผู้ขุดจ้ะ
ลองเบิ่งเนาะ
ลองเบิ่งจ้ะ
มีหัวบ่ หัวเก่า
ใช้หัวใหม่
โอ้ขนาดเครื่องใหญ่โอ้สับ
มาท่าน เอ้า
<laughs> ยังอีกเลย
อุ้ยเหลืออยู่เนาะ มึงจะพี่นะ
สับขึ้นมา
กรีดแน่เพราะว่ามีหากใหม่
สแลบเดี๋ยวแม่ผมอีก
สแลบ <laughs>
<laughs>
ใหญ่อยู่จ้ะ เอาจำตุ่มจำหนึ่งเนาะ เอ้ย ใหญ่แต่เหงา
ปืนหนึ่ง
<laughs> ไปเลาะหาเครือให้อ้าย
<laughs>
แต่กี้แต่ก่อนก็ขุดขายอยู่อ้ายวะ
หัวเก่าครับ
งา
โอ้หักอีกเลย
หักอีกบ่
หมายลาย
บ่เป็นหยัง ขุดให้ได้วางกิโลหนึ่งได้ <laughs> อิ่มเพื่อนเฮาอิ่ม
ไม่คือเอาสิได้ละ
ใช่อ้าย
แม่นหัวมันอยู่
<laughs> แม่น
น้อยเถอะ โอ้
สมออบแอบแต่พี่น้อง เอาไปใส่แกงเห็ดก่อน
บ่เป็นหัวซ้ำ
ไปเอาเครือใหญ่ๆ
ใหญ่ก็มีหน่อยเครือ
ก็ได้ต้ม
ลองเบิ่งเครือนี่คันบ่เป็นหัวเสาะ
เจ้าขุดบ่
นี่ล่ะเครือ
อาดเนาะ อุ้ยเครือเพิ่นใจพี่น้อง คุณใบเพิ่น พอปามีว่าคันมาเป็นหัวเครือนี่เศร้า <laughs> เอาลองเบิ่ง
โอ้
<laughs> บ่คันหลงหน่อยเนาะ
โอ้เสียดายเสือเด้
<laughs> เห็นแล้วบ่อ้าย
เห็นแล้ว
เฮาก็เอาแต่เสียมมาจ้ะพี่น้องดามก็มาหาถึงหนา สางโลมสางโลม สางโลมสางโลม
อ่ะตัวนี้ใครเนี่ย
ใครแน่บ่อ้าย โอ้เสียละสางโลม น่า สวยอยู่จ้ะ
ที่จังลงสองคือ
สองเครือสองหัว เอาไม้เบิ้ง โอ้หัวเก่าผลยาวอยู่เนาะ โอ้ยังแต่ตกใจนะ
บ่
เสียมเฮาเขาใส่ได้น่าสวยจ้ะพี่น้องไข่แน่กว่าหมู
ซับขวัญเพิ่น
เอออันเพิ่นลงเนาะ
อันตัวนี้เพิ่นหัก
แม่งแท้อ้าวไข่แน่แล้วละอ้าย พอได้ต้มจ้ะพี่น้อง ครับขวดแหละ
โอ้หัก
ฮักบ่อะ
หักไม่ลายครับ
เอาได้ซ้ำได้นี่ละ เอาอีกบ่
นำอีกแล้ว
นะจับแล้ว อุ้ยหัวนี่ได้สูตรจ้ะพี่น้อง ขาวๆเลยจ้ะ ถมไว้คือเก่าจ้ะปีหน้าก็ได้ขุดคือเก่าเนาะอ้ายเนาะ
ครับผมแต่ว่าความเลิกสิเลิกกว่าเก่าครับ มันคือหลุมเก่า
<laughs> ทางลมบ่ ต้มอิ่มอยู่ดอก
วนกลับเข้ามาหาเห็ดอีกแล้วเนาะแม่ป้าหมี อากาศก็ครึ้มเนี่ยครับบางหันยังแดดๆอยู่ดิ
แดดจะขึ้นเนาะ
ครับผมเอาที่นำเบิ่งเห็ดเพิ่งข้ามอีกเนาะ
จ้ะ
นำไปเรื่อยๆเลยครับ ไก่ห่มเห็ดยังก็ ซองเบิ่งเห็ดนั่นแหล้วครับพี่น้อง
ผึ่งดำจ้ะ ขาลายเลือดจ้า พอแล้วบ่ไอ้ พอแล้วบ่ เจอหรือยัง เอาเป็นตะยาวอยู่ สางลมสางลมสางลม เอ้ยยาวสุด
โอ้ปานนั้นยังบ่สุด
แม่สางบ่ลมจอยบ่อาย ยาวอยู่เนาะ
ครับผม
ถมไว้บ้าน ถึงข้ามจ้ะ
ก็คือมาอีกแล้วเนาะ
แม่นจ้ะ
ครับผมอากาศก็เดียวครึ้มเดียวแดดครับพี่น้อง นี่ก็แดดออกมาอีกแล้วครับ เอากระสิอวยกลับบ้านครับพี่น้องเบิ่งผลงานเนาะ
ผลงานเฮามื้อนี้ได้สองอย่างจ้ะพี่น้องแต่ว่ามื้อนี้ได้เฮ็ดชนิดใหม่เนาะอ้ายเนาะ
ครับผม
เบิ่งผลงานโดยรวมเด้อจ้า
ผลงานเฮาก็สิเป็นเฮ็ดกอแล้วครับเขาที่แรกเนาะ
แม่นจ้ะก่อแดงแกงหวานจ้ะพี่น้องผึ่งขาลายผึ่งเขาสีชมพูก็ได้สองดอกนี่จ้ะชนิดใหม่จ้ะพี่น้อง ผึ่งข้ามเนาะอ้ายเนาะ
ครับผม เป็นมันครับเห็นเครือเพิ่นก็ ตัดดามเสียมคูดเอาพอต้มเนาะ
ขุด แม่นจ้ะได้อิ่มอยู่เนาะครอบครัวเฮาเนาะ
ครับผมมีเห็ดปวกเนาะ
ผลงาน ปวกตาบดอกหนึงจ้ะพี่น้องแล้วก็เฮ็ดผึ่งดำกับบ่หลายดอกเนาะ
ปวกตาบดอกหนึ่งครับพี่น้อง ครับผม
ผลงานมื้อนี้ถือว่าหมานจ้ะพี่น้องพอเฮ็ดชนิดใหม่จ้ะก็รอลุ้นนำกันจ้ะพี่น้องว่าสิมีเฮ็ดอีหยังเกิดแน่จ้ะแต่ว่าป่านี่ซุ่มดีคักเนาะอ้ายเนาะ
ครับผม
พิกัดที่มากับป่าบ้านหนองเม็กตำบลห้วยขามอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีจ้าพอกันมื้อนี้กับวันที่18สิงหาคม2568จ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องอีสานบ้านฉันในเด้อจ้าแม่ปามีก็ขอบุญขอบคุณผู้ที่เขามารับชมขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่ส่งให้พ่อปามีกับแม่ปามีสำหรับคลิปมื้อนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกันใหม่คลิปหน้าจ้า